ท่านเหมือนเป็นนักฆ่าเลย ข้าพูดถูกไหม ผมพูดถูกไหม
ก็ถ้าจะพูดก็ประมาณนั้นแหละ
โหยทุกคนเขาเป็นนักฆ่านะ มาตามหาไอ้เข้ม เฮ้ย ทุกคนมันหายไปอีกแล้ว เฮ้ย
ลม
เฮ้ย
อย่าลืมที่เขาอยู่กับข้าแล้วกัน ถ้าเจอไอ้คนคือเข้มเนี่ยให้ผ่านมาหาข้าด้วย
ได้
แต่ถ้าเจ้าเนี่ยเป็นพวกเดียวกับมันเนี่ย มีดของข้าเนี่ย
เฮ้ย
จะปักอยู่บนหัวของเองสองคน
กราบสวัสดีพี่พี่ FC ทุกทุกท่านด้วยนะครับ ผม คิง NG นะครับ ก็วันนี้ <coughs> ผมก็ได้กลับเข้ามาในป่านะทุกคน ก็ที่เข้ามาในป่าเนี่ย ผมไม่ได้เข้ามาตามหา ไอ้หมอผีหรืออย่างใดนะทุกคนผมมาตามหาไอ้เข้มนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าตอนเนี้ยที่พักมันอยู่ตรงไหนนะ ผมจะได้ไปหามันถูกนะทุกคน ก็ที่เข้ามาเนี่ย ผมก็เป็นห่วงมันนะ เพราะเมื่อวานเนี่ยมันเป็นคนพาผมเนี่ยไปหาไอ้หมอผีนะ ไปหาร่างอาจารย์ดำแล้วก็เมื่อวานมันก็เอาหนังกระติกเนี่ยไปยิงไอ้หมอผีด้วยนะ ผมก็กลัวแบบอันตรายอย่างเงี้ยกลัวแบบไอ้หมอผีไปตามล่ามันนะ ก็เลยวันเนี้ยเข้ามารีบเข้ามาหามันนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโดนไล่ล่าหรือเปล่านะทุกคน ก็ ตอนเนี้ยผมได้เดินทางเข้ามาไกลแล้วนะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปด้านบนนู่นอีกนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอมันหรือเปล่านะทุกคน คือก็ไม่ได้นัดกับมันด้วย <coughs> ไม่รู้ว่ามันจะออกมาหรือเปล่า แต่มันก็บอกอยู่นะ ถ้าผมเข้ามาในป่าเนี่ยไปหามันเนี่ย ถ้าเจอมันเดี๋ยวมันจะขอติดตามผมนะ ก็เมื่อวานมันก็ช่วยผมได้เยอะเลยนะ เมื่อวานผมก็จะเอาผ้าถุงเนี่ยไปครอบหัวไอ้หมอผีแล้วนะ แต่มันหายตัวแล้วก็มาถีบผมด้านหลังก่อนนะทุกคนคือ มันเก่งมากไอ้หมอผีตัวเนี้ย แต่ก็รู้แล้วนะว่ามันอาศัยอยู่ตรงไหน มันไม่ไกลเลยนะทุกคนคือมันอยู่ที่อาจารย์มูเซอร์ที่ผมเคยนัดเจอกับอาจารย์มูเซอร์เนี่ยบ่อยๆนะ มันไปอยู่ตรงนั้นนะไอ้หมอผี ก็ดีเลย เดี๋ยว ผมว่าต้องไปตามหาอาจารย์มูเซอร์ แล้วก็เข้าไปรีบจัดการนะ กลัวมันจะเก่งกว่านี้นะทุกคนแค่นี้มันก็เก่งแล้วนะ ก็เมื่อวานผมเกือบเสียท่าให้หมอผีเลยนะทุกคน คือดีที่ไอ้เข้มเนี่ยมันยิงสนับสนุนให้ผมนะทุกคน คือก็ผมว่ามันก็อาจนิสัยดีนะ แต่คือไม่มีคนดัดสันดานมันหรือเปล่ามันเลยแบบหลอกคนเอาของอย่างนู้นอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ถ้าอยู่กับผมเนี่ยผมจะทำให้มันดีนะทุกคนทำให้มันเป็นคนดี ก็วันนี้ผมก็เอาของโปรดมันมาด้วยนะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่ามันคืออะไร ก็คือบุหรี่นะ มันขอแค่อย่างนี้นะ อย่างอื่นนี่มันไม่ต้องการนะทุกคนคือ เหมือนมันอยู่ได้อะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมก็จะดัดนิสัยให้มันดุน้อยลงนะทุกคน ก็ซื้อมาให้มัน ก็เมื่อวานก็ให้มันไปไม่เยอะนะทุกคนผมบอกว่าผมจะเอามาให้มันซองหนึ่งแต่ผมเอามาให้แค่ครึ่งเดียวนะ ก็มันบ่นผมใหญ่เลยนะทุกคน <coughs> ก็เดี๋ยวค่อยดัดสันดานมันที่หลังนะแต่ผมว่ามันเป็นคนดีได้นะทุกคนคือเมื่อวานเนี่ย คือถ้ามันจะเลวเนี่ย ผมว่าตอนที่ผมเสียท่าให้กับไอ้หมอผีเนี่ยผมว่ามันคงทิ้งผมละ มันคงแบบไม่อยู่ด้านหลังคอยยิงสนับสนุนให้ผมหรอกคือผมก็คิดว่าที่แรกมันจะหนีแล้ว คือมัน <coughs> แต่ทำไปทำมามันก็อยู่ช่วยผมนะคือมันไล่ตามมันนำผมไปด้วยซ้ำทุกคน คือมันดีผมว่ามันดีเลยเป็นแบบ เพื่อน ร่วมป่านี้ได้ดีเลยนะคือจะไม่เอาเป็นลูกน้องนะจะเอาเป็นคู่หูดีกว่าแบบ อยู่ในป่าเงี้ยเข้มเนี่ยแต่ไอ้เข้มเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นคนป่าเป็นคนธรรมดาหรือว่าเป็นคนในเมืองลับแลนะเพราะผมเจอมันเนี่ยหายตัวมันก็ไม่เคยมันไม่หายนะ คือผมไล่มันกลับเนี่ยมันก็เดินกลับเฉยเข้าไปในป่านะทุกคนคือมันไม่ได้หายตัวอะไรให้ผมดูนะผมก็เลยไม่รู้เกี่ยวกับมันเลยว่ามันเป็นคนวิเศษหรือว่ามันเป็นคนธรรมดาเป็นคนป่าที่อยู่อาศัยแต่ในป่าอย่างนี้หรือเปล่านะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรารีบเดินทางเข้าไปหาไอ้เข้มกันดีกว่านะครับไปผมว่าแต่วันนี้ผมไม่ได้นัดกับมันผมไม่รู้ว่าจะเจอมันหรือเปล่านะครับ แต่ก็ขอให้มันปลอดภัยนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าไอ้หมอผีจะตามล่ามันหรือเปล่านะไปทุกคน รีบเดินทางไปหามันดีกว่านะครับไป ไปกันครับทุกคน ก็ ตอนนี้ผมก็เข้ามาไกลแล้วอันนี้ผมต้องเดินขึ้นเขาขึ้นไปข้างบนนู่นนะ <coughs> เพื่อจะไปตามหาไอ้เข้มนะครับ ก็ถ้า รู้ใจกัน อาจจะเจอมันอยู่ด้านหน้านี่เองนะแต่ถ้าแบบ ใจไม่ตรงกันก็คงต้องหามันอะทุกคนแต่ผมก็จะไปแค่ผมเคยเจอมันนะ ไกลกว่านี้ผมก็จะไม่ไปแล้วนะเพราะมันอันตรายมากนะครับในป่าแห่งนี้ ผมก็มาตั้งแต่เช้าแล้วนะตอนนี้ก็ บ่ายโมงนะทุกคนผมก็พักด้วยพักกินข้าวกินอะไรด้วยนะทุกคน คือก็เดินขึ้นมาไกลแล้ว ก็เมื่อวานไอ้หมอผีก็ โดน หนังกระติกอาคมไปเนี่ยก็ น่าจะ ปวดแสบปวดร้อนอยู่นะแต่ผมว่ามันน่าจะโกรธน่าดูเลย แต่คนที่น่าโกรธที่สุดคือน่าจะเป็นไอ้เข้มนะทุกคน คือไอ้เข้มเนี่ย มันไล่ยิงไปถึงจนแบบสุดเลยนะ จนไอ้หมอผีตัวนั้นเนี่ยหายเลยนะทุกคน คือเมื่อวานอ่ะ ก็เกือบเอา ผ้าเนี่ยที่เปื้อนประจำเดือนเนี่ย คือครอบหัวมันได้แล้วนะครับทุกคน <coughs> แต่เสียดายมันรู้ทันนะ ก็ทุกคนคิดว่าไอ้เข้มเนี่ยเป็นคนยังไงครับ ทุกคนคิดว่ามันดีไหม แต่สำหรับตัวผมนะผมว่าน่าจะดีนะ น่าจะดัดสันดานมันได้นะให้กลายเป็นคนดีได้นะทุกคน คือมันไม่เอาอะไรเลยนะ มันได้บุหรี่เนี่ยคือมันยอมทุกอย่างเลย ที่แรกอ่ะ ผมให้มันแค่มาส่งผมเฉยๆแล้วก็จะกลับนะ แต่ขอให้มันอยู่เป็นเพื่อนนะ มันก็อยู่นะทุกคน คือนิสัยมันก็ดีนะทุกคน แล้วมันก็อยู่ในป่าคนเดียวด้วย น่าสงสารมัน เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวถ้าสนิทกันกว่าเนี้ยผมจะเอามันไปอยู่บ้านด้วยดีกว่านะทุกคน ทุกคนว่าไงครับ คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคน มันเป็นคนดีหรือไม่เป็นคนดียังไงเนี่ยทุกคนคอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวผมเข้ามาอ่านนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาคนเดียวนะทุกคน ป่านี้ก็เงียบมาก <coughs> ไม่รู้จะเจอเจ้าเข้มหรือเปล่าทุกคน ก็ฟ้าก็ตอนนี้เมฆก็อันนี้นะทุกคน เริ่มเกาะตัวกันแล้วผ้าใบผมก็ไม่ได้เอามาด้วยอะทุกคน <coughs> ถ้าฝนตกนี่จบเลย เปียกแน่ๆทุกคน คนว่าไง เจอมันหรือเปล่าวะไปทุกคนเดี๋ยวรีบเดินทางไปหามันดีกว่า ก็วันนี้ก็มาช้าหน่อยนะทุกคน ถ้าวันนี้ไม่เจอไอ้เข้มเนี่ยผมก็อาจอีก 2-3 วันก็คงจะมาหามันใหม่นะทุกคน แต่วันนี้เนี่ยโอ้โหไม่ได้นัดกับมันด้วยพลาดก็ตรงที่ไม่ได้นัดกับมันนี่แหละนะเพราะไม่รู้เลยจะเจอมันหรือเปล่านะครับ ฟ้าก็ร้องแล้วด้วย สวยแน่ฝนตกนี่ทุกคน โอ้เกี่ยวนะเจ้าเข้มเจ้าเข้มไหนวะไปทุกคนเดี๋ยวรีบเดินทางดีกว่า ไปครับเดี๋ยวข้างหน้านี่ก็ถ้าผมไม่เจอมันเนี่ยผมก็จะเดินทางกลับแล้ว เจ้าเข้มนี่ผมก็ไม่รู้เลย <coughs> ว่ามันจะดีได้แค่ไหนนะ เพราะวันแรกมันก็ทำผมเจ็บแสบมากหลอกผมได้นะทุกคน <coughs> ก็มีพี่ FC นะ บางคนก็บอกว่ามันไม่ดีนะ บางคนก็บอกว่ามันเป็นคนดี ผมก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมไว้ดูมันเองดีกว่า ว่ามันเป็นคนยังไงนะครับ ไปทุกคน เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เคยนัดเจอกับมันเลยดีกว่านะ ไปทุกคน ไปกันครับ ไปทุกคน ผมว่าผมไม่เจอมันแล้วแหละไอ้เข้มเนี่ย
หนุ่ม
เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหม เหมือนมีคนเรียกผม
ไอ้หนุ่ม
เฮ้ย ใครอะ ใคร ทุกคน ใครไม่รู้ เรียกผมเมื่อกี้
ข้าอยู่ทางนี้
เฮ้ย ท่านเป็นใครอะ
แล้วเจ้าเป็นใคร
ผมเป็นชาวบ้านนี่แหละ ผมเข้ามาหาสัตว์ แล้วท่านเป็นใครเนี่ย ทุกคนมันถือมีด มีดคู่ด้วยนะ เฮ้ย แล้วท่านเป็นใครเนี่ย ท่านมาทำอะไรที่นี่
ตามหาคน
ตามหาคน ตามหาใครอะ
เจ้าพอจะรู้จักผู้ชายผมยาวสีดำใส่กางเกงสีดำไหมวะ
ใครวะ แล้วท่านรู้จักชื่อไหมเนี่ย
พูดจากวนตีนกวนตีนหน่อย
ฮะ
มันพูดจากวนตีนกวนตีนหน่อย
พูดจากวนตีน ไอ้เข้มบอกทุกคน แล้ว ท่านรู้จักชื่อไหม ฮะ
มันชื่อว่า ไอ้เข้ม
ไอ้เข้ม ไอ้เข้ม
เออ
ไม่รู้ แล้วท่านมีอะไรกับมันน่ะ
ข้ามาตามล่าตัวมัน มันแสบมาก
ตามล่า อ้าว ทำไมอ่ะมันทำอะไรท่านน่ะ ไอ้เข้มเนี่ย
เจ้าอยากรู้เหรอ
ใช่ไง
มันทำกับข้าไว้แสบผิดคำพูดกับข้า
อ้าว อ้าวผิดคำพูดยังไงอ่ะ
ข้าเลยต้องออกตามล่าตัวมัน
อืม
มันบอกว่ามันจะนำคนมาให้ข้า
อ้าวเหรอ
ข้าดันไปหลงกลคำพูดของมัน
อ้าวมันหลอกท่านเหรอว่าจะเอาคนแล้วท่านจะเอาคนไปทำอะไร
เจ้าไม่ต้องรู้
ไม่ต้องรู้ ท่านดูแปลกๆนะเนี่ย
มันลำคาญ
ท่านเหมือนไม่ใช่คนที่นี่เลย
ข้าไม่ใช่คนที่นี่ คือคนภายนอก คนแถวนี้คงไม่รู้จักข้าหรอก
ผมก็ไม่รู้จักท่านเหมือนกัน เฮ้ย ทุกคน เขาหายไปแล้ว
ลง
เอ้า เฮ้ยท่านไม่ใช่คนธรรมดานี่ ท่านหายตัวได้ด้วยเหรอ
ข้าไม่บอกเจ้าหรอก
ท่านนี่ดูแปลกๆนะเนี่ย สรุปท่านเป็นใครกันแน่ผมขอถามดีๆเลย ท่านเป็นใคร
ไม่ค่อยอยากจะบอกนามให้ผู้อื่นรู้เท่าไหร่หรอกนะ
อ้าวท่านไม่บอก แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยว่าท่านเป็นใครท่านมาหาไอ้เข้มเนี่ยไอ้เข้มผมก็ไม่รู้จัก
แต่ถ้าเจ้า สัญญากับข้าว่าเจ้าจะเอาตัวไอ้เข้มมาเนี่ย ข้าจะยอมบอกชื่อ
ได้ ท่านบอกชื่อมาเลยดีกว่าเดี๋ยวผมเจอไอ้คนชื่อเข้มอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะหามาให้เดี๋ยวมาบอกท่าน
เจ้าจะไม่โกหกข้าใช่ไหม
ไม่โกหกหรอกโอ้โหท่านถือมีดตั้งสองเล่มผมจะโกหกกล้าโกหกได้ไงล่ะ ท่านเป็นใคร
ข้าเนี่ย คือนักรบ ผมขาว
ผมขาว แล้วมีท่านพกสองเล่มเลยเหรอ
ข้าเนี่ย ชอบใช้อย่างนี้
ทุกคน
รู้สึกว่าดาบเดียวเนี่ยมันฟันคนไม่ถนัด
ได้เลยท่าน ก็แล้วไอ้เข้มเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงมันทรงเป็นยังไงท่านบอกผมได้ไหมถ้าผมเจอผมจะรีบ มาบอกท่านเลย
มันเนี่ย ผมยาว
ผมยาว
สีดำ แต่งตัวมอมแมมหน่อย
นิสัยมันนะ
จะออกเป็นคนพูดเนี่ย คำพูดมันจะกวนๆหน่อย
กวนๆ
ไม่ค่อยอยากจะเชื่อคำพูดไอ้คนพวกนั้น แต่ข้าก็ไม่หลงกลคำพูดของมัน
ครับ แต่ท่านสั่งให้มันไป
ไอ้ห่าเอ้ย พูดแล้ว ข้าอย่างเงี้ย
แต่ท่านสั่งให้มันหาคนไปให้ท่านอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แล้ว
แต่ท่านจะทำอะไรผมไหมเนี่ย
มันเนี่ยหลอกเอาทองของข้าไป
หลอกเอาทองด้วย อย่างนั้นเหรอ
ข้าไม่ได้เสียดายเรื่องทองอะไรหรอกนะ แต่ข้าเนี่ย รู้สึกว่า อยากจะสั่งสอนมันเท่านั้นเอง
ท่านเหมือนเป็นนักฆ่าเลย ข้าพูดถูกไหมผมพูดถูกไหม
ก็ถ้าจะพูดก็ประมาณนั้นแหละ
โอ้ยทุกคนเขาเป็นนักฆ่านะ มาตามหาไอ้เข้ม เฮ้ยทุกคนมันหายไปอีกแล้ว เฮ้ย
นม
เฮ้ย
อย่าลืมที่เขาอยู่ข้าแล้วกัน ถ้าเจอคนคือเข้มเนี่ย ให้พานมาหาข้าด้วย
ได้
แต่ถ้าเจ้าเนี่ยเป็นพวกเดียวกับมันเนี่ย มีดของข้าเนี่ย
เฮ้ย
จะปักอยู่บนหัวของเองสองคน
เฮ้ยได้ผมไม่ได้พวกเดียวกับมันผมไม่รู้จักมันเลยเนี่ย
ข้าเนี่ยจะตามล่าพวกเจ้า เจ้าคิดหักหลังกับข้า
ได้ ท่านไปแล้วเหรอ
ไว้เจอกันหนุ่ม
ทุกคน เขาหายไปอีกแล้วนะ ไอ้เข้มมันไปทำอะไรเขาวะ ทุกคน ไม่ได้การแล้วไอ้เข้มนี่มันร้ายจัดเลยไปหลอกเอาทองเขา แล้วหลอกว่าจะหาคนไปให้เขาด้วย เดี๋ยวผมเจอไอ้เข้มเนี่ยผมจะ สอบถามมันซะหน่อย ว่ามันได้ทำจริงไหมแต่คนเมื่อกี้ ดีนะมันไม่ทำอะไรผมนะผมดูแล้วมันเป็นคนไม่ธรรมดานะมันหายตัวได้ด้วย แล้วมันผมว่ามันเป็นนักฆ่าทุกคน คือผมขาวแล้วก็ถือมีดสองเล่มน่ากลัวมากทุกคน เมื่อกี้ เดี๋ยวผมว่ารีบเดินทางกลับดีกว่านะ ผมว่าไม่ปลอดภัยแล้วเดี๋ยวผมว่าผมอยู่นานเนี่ยมันจะเอาตัวผมไปแทนไอ้เข้มนะ ดูเหมือนมันจะไม่เชื่อใจผมด้วย แต่ผมก็หลอกมันได้อยู่นะทุกคนว่าไม่รู้จักไอ้เข้มนะ ไปทุกคน ก็ทุกคนตอนนี้ผมเดินทางออกมาก็ใกล้จะถึงทางออกแล้วนะทุกคนคือไอ้คนเมื่อกี้ คือมันมาตามหาไอ้เข้มนะทุกคนผมไม่รู้เลยว่า ไอ้เข้มเนี่ย ไปทำอะไรมันนะแต่เห็นที่มันเล่านะทุกคนว่า ไอ้เข้มอ่ะไปหลอกเอาทองมันแล้วก็แบบผิดนัดกับมันที่หาคนให้มันไม่ได้นะทุกคน แต่ผมดูทรงเนี่ยเหมือนเป็นนักฆ่าเลยนะเพราะผมหลอกถามมันเมื่อกี้มันบอกว่า แบบที่ผมพูดเนี่ยมันก็คล้ายๆแบบที่มันเป็นนะผมว่าใช่ผมว่ามันเป็นนักฆ่าแน่เลย คือตัวมันโคตรใหญ่เลยทุกคน แล้วก็คือแบบมันมีวิชาหายตัวด้วยนะทุกคน ก็ตอนนี้ผมว่าผมเริ่มปลอดภัยแล้วเพราะเดินไปตรงนี้หน่อยหนึ่งก็จะถึงรถผมแล้วนะครับทุกคน แต่ไอ้เข้มเนี่ยมันร้าย มันร้ายมากเลยทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามันนัดกับไอ้คนเนี่ยก่อนที่จะเจอผมหรือเปล่า แต่ผมว่ามันน่าจะนัดเจอไอ้คนเนี้ยตั้งนานแล้ว เพราะนิสัยไอ้เข้มเนี่ยเป็นคนขี้หลอกอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ผมโชคดีมากที่มันไม่เอาชีวิตผมนะทุกคน คือ ผมว่าผมสู้มันไม่ได้เพราะตัวมันใหญ่มากแล้วมันถือมีดอะสองเล่มเลย ผมว่าหยาบแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเล่าไปถามไอ้เข้มก่อน ตอนเนี้ยผมไม่เจอไอ้เข้มเนี่ย ไอ้เข้มนี่ก็แสบเอาเรื่องนะทุกคน คือ เอายังไงกับมันดีวะเนี่ยทุกคน ทุกคนคิดว่ามันเป็นคนดีไหมอะ แต่มันอาจจะทำก่อนที่มันจะเจอผมนะ มันอาจจะเปลี่ยนนิสัยมันหลังที่เจอผมเนี่ย แต่ก่อนหน้านั้นนะผมไม่รู้เลยว่ามันเป็นคนยังไง เพราะผมไม่เคยเจอมันนะ แต่ที่พูดเนี่ยใช่เลย มันมาล่าไอ้เข้มแน่นอน เพราะเขาบอกว่าเป็นคนกวนๆหน่อย แบบหลอกอะไรชอบประมาณเนี้ยทุกคน ผมว่าไอ้เข้มซวยแล้วทุกคน ไอ้เข้มเนี่ยซวยแล้ว และไอ้เข้มเนี่ยก็ไม่รู้เลยมันหายตัวได้มันหนีได้อะไรไหม แต่คนเนี่ยเหมือนจะโกรธมากเลยทุกคน คือมาตามล่าไอ้เข้มโดยเฉพาะเลยนะ คือถ้าเป็นนักฆ่าอื่นแบบที่มาตามหาชาวบ้านเนี่ย มันคงฆ่าผมแล้ว แต่วันเนี้ยผมว่ามันมาล่าไอ้เข้มโดยเฉพาะ ไอ้เข้ม แล้วมันจะ ผมก็งงเนี่ยทุกคน ผมแกล้งถามมันนะ ว่ามันจะเอาคนไปทำอะไร คือมันไม่บอกผมนะทุกคน โอ้โห ไอ้เข้ม แต่ไม่เซ็งก็ที่ไม่เจอไอ้เข้มนี่แหละทุกคน แต่ก็ดีเหมือนกัน ที่วันนี้ไม่เจอ ถ้าเจอนะ มันเดินกับผมนี่ มาเจอไอ้นักฆ่าตัวเนี้ย ไอ้เข้มอาจจะไม่รอดนะ ถือผมว่าจะมีสองคนก็เหอะ เพราะมันหายตัวได้ด้วย คือโคตรเซ็งเลย มาเจอมันเนี่ย ไปทุกคน เดี๋ยวผมว่า เรารีบเดินทางออกจากตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วก็ไปเตรียมของ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะขึ้นมาหาไอ้เข้มใหม่นะ ก็ผมว่าคงได้เจอมันนะ ไอ้เข้ม ขอให้ได้เจอมัน ผมอยากจะถามด้วย ว่าไอ้คนที่มาตามล่ามันเนี่ย คือใคร มันเป็นใครมาจากเมืองไหน ได้เป็นนักฆ่าจริงๆหรือเปล่า แล้วมาตามล่ามันเนี่ย ใช่แบบที่มันพูดไหม โอ้ย กู ไอ้เข้ม เจอก็ไม่เจอ มาเจอใครก็ไม่รู้ทุกคน ก็เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับแล้ว รถผมอยู่ข้างล่างนี่เอง ก็จะกลับบ้านแล้ว ก็ฝากพี่ๆ FC เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็เราจะไปสอบถามไอ้เข้มกันนะทุกคน คือว่ามันได้ทำจริงหรือเปล่า มันได้นัดกับไอ้คนนั้นไว้หรือเปล่าว่าให้หาคนให้ แล้วผมจะถามด้วย ถ้าใช่เนี่ย จะเอาคนไปทำอะไรนะทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยวรีบกลับบ้านกันดีกว่านะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ก็ อาจารย์ดำก็ไม่รู้ว่าจะช่วยแกยังไงนะทุกคนก็ตอนนี้ต้องหาอาจารย์มูเซอร์แล้วก็ไปหาอาจารย์ใหญ่นะทุกคนผมมีเรื่องให้จัดการเยอะแยะนะลุงน้ำผึ้งผมก็ไม่เห็นนะเดี๋ยวผมไปหาท่านโยคีก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมถามแกนะ ว่าแกรู้ที่อยู่ของลุงไหม ก็ผมจะได้นำเงินเนี่ยไปให้แกนะทุกคนคือผมก็ขายหมดไปหลายวันแล้วอะแล้วผมไปหาแกผมไม่เจอแกอะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน ตอนเนี้ยเรื่องเยอะมากเลย มาไอ้เข้มก็มาอีกเรื่องหนึ่งละ ตอนเนี้ยผมมีเรื่องสามเรื่องผมเครียดมากเลย ไปทุกคนรีบเดินทางกลับเดี๋ยวกลับกว่า ดีกว่านะทุกคนก็สวัสดีครับ